ครับสวัสดีครับพี่น้องทีมงานลุยสามนาครับพี่น้อง โดยลุงสันนะพี่น้องเด้อหรือไอ้บ่าว เมื่อคืนนี้จับอึ่งมาพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปต้มกันพี่น้องนะต้มยังไงเดี๋ยวไปดูนะพี่น้อง ครับการต้มอึ่งก็มีนะครับต้มน้ำให้เดือดนะพี่น้องนะต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมลงไปนะครับแล้วก็มะขามเปียกหรือว่าเจียวมะขามอ่อนก็ได้ นะครับแล้วก็พริก เป็นพริกเม็ดหรือพริกแห้งพริกอะไรก็ได้พี่น้อง นะครับ จากนั้นก็ต้มน้ำต้มจนอึ่ง นี่ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับอึ่งมันเป็นอึ่งเผาเนี่ยมันเหนียวพี่น้อง มันใช้เวลามันต้องใช้เวลานะครับแต่ตอนนี้ ลุงสันเองก็ ต้มได้ประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวลุงสันก็จะดูว่ามันสุกขนาดไหนแล้ว ว่ามันจะ ปรุงอะไรยังนะครับ มันเป็นอึ่งไข่นะพี่น้องนะอึ่งไข่ กล้องใกล้หมดไปแล้วมันจะเสียนะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะโอเคแล้วใส่เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยพี่น้องเรามาปรุงกันเลยนะครับ ครับเมื่อได้ที่พี่น้องนะ เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปพี่น้อง มีรสดีลงไปหน่อยหนึ่งรสดีนะครับพี่น้องเอาไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเยอะแล้วก็ ปลาครับ ปลาร้าก็ใส่ได้นะพี่น้องปลาร้าใส่ได้ แต่ลุงสันขอชิมดูก่อนถ้ารสชาติกลมกล่อมก็จะโอเคเลย น้ำปลาไปหน่อยเดี๋ยวจะเค็มครับแล้วก็ ยายชู นะ ยายชู ขอน้ำมันหอยหน่อยก็แล้วกันนะครับ น้ำมันหอยไม่ต้องใส่ดีกว่าเดี๋ยว ขอชิมดูก่อนพี่น้อง โอ้เปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมพริกนะครับพี่น้อง แล้วก็เกลือต้มให้เดือดเลยพี่น้อง ก่อนใส่อึ่งลงไปนะพี่น้องนะชิมก่อน โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บพอดีสมพอดีพี่น้อง โอ้โหสุดยอดพี่น้องจากนั้นผมใส่ใบกะเพราลงไปพี่น้องกะเพรา ใส่กะเพราลงไปหน่อย นะปิดไฟเลยพี่น้อง ใส่กะเพราลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ คนนะครับ ปิดไฟเลยเติบ ครับ ชิมอีกรอบหนึ่งเพื่อความอร่อย โอ้โหสุดยอดพี่น้องโอเคนะครับ ดูนะครับ ต้มอึ่งเผา สูตรลุงสันนะพี่น้องนะ ทีมงานลุงสันมานา อย่าลืมกด Subscribe ให้ทีมงานลุงสันมานาและ ลูกอีสานมานาด้วยนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิป ขอบคุณครับสวัสดีครับ